เจอคนจีนแล้วเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับเราหรือเปล่าทำหน้านิ่งๆ หรือว่าไม่ค่อย friendly เท่าไหร่หรือเปล่า จริง ๆ แล้วคนจีนเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่เขาจะทำหน้าทำตาแบบนี้นะครับแล้วถ้าคุณได้รู้จักเขาหรือได้คุยเนี่ยคุณจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนความคิดทันทีนะครับเพราะว่าคนจีนเนี่ยก็จะมีหน้าตาแบบนี้แหละที่ทุกคนเห็นนะครับแต่เวลาคุยแล้วถ้ายิ่งเขารู้ว่าคุณมาจากไทยนะครับ你是从泰国来的他就会变เพราะถ้าเขารู้ว่าคุณเป็นคนไทยนะครับ就是有笑脸的就是 smile ใช่ไหมครับเขาก็จะเปลี่ยนเลยว่าเออคุณเป็นคนที่ friendly เขาก็จะรู้จักคุณมากขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหนนะครับเวลาคุณเจอคนจีนเนี่ยคนจีนพื้นฐานก็จะรู้สึกว่าหยิ่งๆหน่อยนะครับแต่ถ้าคุณได้รู้จักหรือว่าได้เป็นเพื่อนกับเขานะครับ跟他做朋友之后他就会变你的想法也会变คุณก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเพราะว่าคุณจะรู้สึกถึง friendly สำหรับเขามาก คนจีนเวลาคุณรู้จักใครแล้วจะดีต่อเพื่อนมากๆนะครับถ้าคุณกำลังหาคอร์สเรียนนะครับที่เน้นการพูดการฟังนะครับภาษาจีนนะครับผมกำลังสอนแบบนี้อยู่เป็นรูปแบบนี้นะครับ 90 วันพูดจีนคล่อง ชื่อคือ 90 วัน แต่คุณสมัครเข้ามาครับอยู่ในคอร์สผมได้ตลอดชีพเลยจ่ายครั้งเดียวอยู่ในสังคมที่ผมสร้างขึ้นมาได้ตลอดชีพนะครับใครสนใจพิมพ์แฮชแท็กสนใจแบบนี้ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือรีบทักข้อความเข้ามาเดี๋ยวผมส่งโปรดีๆของเดือนนี้ให้ครับ